คักแท้เออเบิ่ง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 ของกินน้องพัด พี่เขียดปาดโธ่ไปเฮ็ดในใดอันนี้มาเผากระดกนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยของกิน ทางนี้พอกินอยู่เบิ่งนี่เป็นตากินอยู่บัดปีนกลับหลังมานี่ตี้เจ้าอืมจังแม่นยังได้โลดอืมเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยอืมปิ้งเขียดผู้เจ้าไปใช้นี่บ่ได้เผาบ่คือให้มันใหม่กระดอกกระเดี่ยแท้ฮะคือให้ไผใหม่ไม่หีบแท้นี่จ้า
ย้านมันบ่สุก
เออไผไปหาเขียดนี่
ไปหาเอง
ไปหากลางคืนบ่หรือกลางเว้น
กลางคืนไปเยื้องเอา
อ๋อตำตำแจ่วกินเองปิ้งกินเองเนาะ
โดย
ห่อหยังอันนี้นะอันนี้
ห่อเกลือ
ห่อเกลือห่อเกลือปิ้งเขียดอ่าหากินแบบว่ากุ้มปากเจ้าของนะกุ้มปากเจ้าของน่ะพ่อ <coughs> ส่งให้ตัวน่ะคือหน่อยแท้น้องพัด
ส่งเพิ่นให้
ใส่ได้อยู่บ่อะนะ
บ่ เพิ่นให้แล้วก็ใส่บ่ลมแล้วก็ปะไว้
เออคือว่าส่งตัวน้อยๆหนึ่งหั่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยเขาเบิ่งก็ว่าเอาสบายดีสวัสดีพ่อมาพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่มเติมมานี่ก็เข้ามาเป็นสะพานบุญเนาะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นคือเก่าเนาะอ่ามื้อนี้ก็เข้ามาทางน้องพัดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะน้องพัดน้องพัดที่ว่ากำพร้าพ่อเนาะกำพร้าพ่อแม่น่ะมีอยู่แต่ว่าแม่ไปทำงานอยู่ไทยเนาะแล้วก็แบบผัวอยู่ไทยอย่างประมาณนี้เนาะอ่าพอดีมื้อนี้เราก็เข้ามาเป็นสะพานบุญพอดีมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะคนไทยทางอ่าเดนมาร์กพี่น้องเอ้ยเนาะขออนุญาตเนาะเว้าชื่อเพิ่นเอิ้นชื่อเอิ้นเสียงเพิ่นออกสื่อโซเชียลเนาะพี่เล็กพี่น้องเอ้ยพี่เล็กฝากเงินมาให้น้องอ่าพัดว่าซั่นเนาะเห็นน้องพัดบ่สบายเป็นไข้เป็นอิหยังแล้วก็ฝากเงินมาให้ไปซื้อยงซื้อยาเนาะแต่ว่าเงินซื้อยงซื้อยานี่ก็มีทางอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อ่าช่วยเหลือมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นอ่าดีเพิ่นเซาหรือยังเนาะที่ว่าบ่สบายจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิดว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะอ่าพอมีกำลังทรัพย์พี่น้องเอ้ยเนาะอยากช่วยเหลือหรือว่าแบ่งเบาเนาะเพิ่นเนาะอ่าช่วยเหลือคนละห้าละสิบอ่าบ่าวลาวก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าสิมาอ่าปรับปรุงเนาะ <coughs> ปรับปรุงบ่อนอยู่บ่อนเซาน้องเพิ่นเนาะหรือว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานต่อเติมอิหยังก็แล้วแต่เนาะอิงตามกำลังศรัทธาและก็ อิงตามผู้หลักผู้ใหญ่เนาะสิเห็นสมควรและก็ความเมตตา อ่าสงสารเนาะและก็สิ่งสำคัญก็คือขึ้นอยู่กับ อ่าบุญวาสนาของ อ่าน้องเพิ่นคือกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของน้องเพิ่นเนาะสิ่งสำคัญ และก็พฤติกรรมและก็การกระทำเนาะ ทำได้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็มีหน้าที่เป็นสะพานบุญซื่อๆเนาะบ่แม่นว่าเฮาสิเอา อ่ามีเงินมีคำหลายเนาะเอาเงินเฮามาช่วยเหลือในบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ที่บ่าวลาวไป เป็นสะพานบุญช่วยผู้นั้นผู้นี้ก็นอกจากว่า เงินจาก เอฟ ซี เนาะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นเนาะฝากมาให้เป็นสะพานบุญจังได้ซื้อเขาไปแล้วก็ไปช่วยเหลือเขาไปมอบให้เขาเนาะ ให้เข้าใจนำกันแบบนั้นเด้อ อ่า YouTube สายบุญเนาะบ่ว่าสิเป็นช่องใดคือกันนั่นแหละก็แบบเดียวกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยช่องใหญ่ช่องน้อยก็แบบเดียวกันเนาะ นอกจากเป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเขาซื้อน้ำซื้อในเนาะต้มขนมนั่นคือกระจกเงินส่วนตัวของเขาเนาะแต่ถ้าว่าอันใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆก็คือเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นทั้งนั้นแหละเนาะใจดีใจบุญทั้งแหละ <coughs> เอาคือว่าเห็นนางปอกมะขามอยู่
โอ้ยปอก
ปอกแล้วเลย
ปอกขามหวาน
เออ
ว่าปอกมะขาม ไปเบิ่งเฮือนซานอีกที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ขึ้นเทิงเฮือนปลาเมื่อนี่ไป ขึ้นไปเบิ่งบอลอยู่บอลเช่ากัน
รอบหนึ่งเนาะ
ไปอ้ายตัวบอมานั่งอยู่ฮะเอาสบายดีก่อน สบายดี เอฟ ซี
โดยสบายดี
เออสบายดีป้าลุงก่อน
โดย
จะคืออ้ายเนาะหน้าตาคล้ายๆกันแท้
แม่นบ่คนผู้เดียวกัน เพราะว่าแม่น
เบิ่งเมียนก่อนดูบอลอยู่บอลนอน
เฮือน เฮือนหรือกระตูกระตูบแล้วเนาะมันเฮือนแบบ
ขึ้นได้ว่าโอ้แน่นอยู่เนาะนี่เนาะเบิ่งคืน เบิ่งคือสิลงนี่ได้แต่ว่าเฮา โยมเบิ่งนี่คือแน่น
มันมันเทแต่ไม้อันนี้ชุดไม่มี เอ่อ
คือเงียบเนาะปกติมามื้อนี้
เฮ้ยมันนี่ก็มีเครื่องบ่ได้นี่นะก็ก็ลืมเบิ่ง
โดย มีเครื่อง
ว่าเอาเครื่องใส่น้ำพี่น้อง
ปกติมาคือว่าคน
ก็บ่ได้เบิ่ง เป็นประมาณนี้บ่
คนเต็มอยู่ <coughs> ใส่
ปูเพื่องน้ำเนาะทางผืน
โดย
ใส่เพื่องน้ำใส่ให้ให้ใส่ให้เป็นหยังก็
ได้บ่
ใส่ให้แบบให้มันนุ่มหั้นนะ
โอ้ให้มันนุ่มบ่ให้มันแข็ง
เออ
โดย
เอาขึ้นไปจะ ให้มันบ่ให้มันแข็งเนาะเพราะว่าสาปูได้มันกระดกกระเดกมันสินอนเต็มโต๊ะบ่ แต่เพื่องมันสินอนสบายหน่อยจักหน่อยสิประมาณนี้บ่
โดย
ฝนตกนี่อยู่บ่ได้เลยนี่เนาะ
โดย
หัว
เศร้าคักแล้วบ่บ่สบายน่ะเศร้าแล้ว
โดย
เออ
สักยาหมดสี่เข็ม
กันแต่แดด
โอ้
กันแต่แดดกันฝนบ่ได้
ได้เงินไปมื้อน่ะไปซักยาบ่
โดย
คันบ่ซักก็บ่อยู่เนาะ ต้องซักยาได้พี่น้องเอ้ยจังเศร้า <coughs> ขึ้นมาได้ผู้เดียว นั่งหลายคนบ่ได้นะ
จะหน่อยมันสิลง
นี่แหละเป็นบ่อนอยู่บ่อนนอนของน้องเพิ่น <coughs> น้องพัด อายุสิบหกปีซั่นพี่น้องเอ้ย เอ่อ อิหยังน่ะไฟซะบ่
โดย
เออ หุ่งอยู่บ่อะน่ะ
พุง
กลางคืนแล้วเปิดบ่
โดย
มีแบบนั้นอีกไอเดียเจ๋ง เจ๋งแท้ ถ้วยหวานไว้ถ้วยไว้หม้อใคร <laughs> ชีวิต อ่าเรียบง่าย อยู่ไปตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ย นี่แม่น้ำกินของน้องเพิ่น <coughs> แม่นบ่น้องพัด
โดย
ถึงน้ำกิน อืม มื้อนี้บ่ได้ไปหามะขามบ่
บ่
เมื่อวานนี้ไปไสเมื่อวานนี้มาคือบ่เห็น
เมื่อวานนี้ไปเฮ็ดเวียกช่วยเอื้อย
โอ้ ไปเฮ็ดเวียกหยังอะน่ะ
เพิ่นเทคานเรือน
อืมๆๆเทคานเฮือน เพิ่นหาไปซอยบ่หรือว่าเพิ่นจ้าง
เพิ่นบอกให้ไปช่วย
อืม
เรือนใกล้ๆกันนี่
อ๋อๆเฮือนอยู่ทางไหนนี่
นี่เรือนใกล้ๆนี่
อันนี้บ่
นี่เรือน
โอ้เพิ่นเทอยู่นี่
บ่เรือนโตเพิ่นเทอยู่นอกพู้น
โอ้เขาไปเฮ็ดเฮือนอยู่นอกบ่
โดย
เออๆๆ มื้อนี้เราบ่ได้ไปทางใดเนาะ
โดย
เบิดแล้วบ่มะขามนี่หรือว่ายังอยู่
ยังอยู่แต่บ่หลาย
ยังแต่บ่หลายเริ่มจากเบิดแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่ามัน อ่าสิว่าหลายคนหาก็แม่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย <coughs> ถ้าว่า มะขามในนาเจ้าของนี่ห่วยบ่เบิดแล้วบ่ปานนี่ คือไปหานี่ แบบไปหาเอาของพี่น้องนำบ่หรือว่าจั่งใด
เอาของพี่น้อง
อ๋อขอนำเพิ่นแนวนี่เนาะหรือว่าเพิ่นบอกไปขึ้นแนวนี่เนาะ
โดย โดย
แบบส่วนมากก็มีแต่มะขามส้มหั้นนะพี่น้องเอ้ย นอกจากคันเบิดมะขามแล้วจักสิไปหาหยังแล้วบัดนี้น้องพัด ล่าสุดนี่มีคนอยากได้น้องพัดไปเฮ็ดเวียกนำได้ <coughs> ไปอยู่เฮ็ดเวียกอยู่ไทยพู้นได้
โดย
สิไปบ่เพิ่นสิเฮ็ดพาสปอร์ตให้ว่าซั่นไปบ่
ยังบ่กล้า
บ่กล้าไป
โดย
ว่าจักปีจังสิกล้าไป
ประมาณสิบแปดปีพู้นแหละ
เออประมาณสิบแปดปี
โดย
โอ้ยเพื่อสิบแปดปีสิบ่เอาเมียก่อนบ่เฮ้ยพอดีแล้วไปกับเมียแล้วเนาะ <laughs> ประมาณสิบแปดปีเนาะโอ้ย
โดย
ยังบ่กล้าไปคือว่าแหละคนแบบเขาบ่เคยไปทางใดหั้นนะมันก็สิบ่กล้าเป็นธรรมดา <coughs> ไผมานั่งเล่นนำแล้วเป็นทหารอยู่ไสอันนี้บ่แม่นทหารอยู่ทางนั้นน่ะบ่
อยู่เมืองชล
อืม <coughs> เพื่อนเราอยู่ในไสนี่
จักคือกัน
ผมมาแวะเล่นนำน้องซื่อๆบ่
บ่ เพิ่นมาเอาลำโพงตู้
อืม <coughs> อืมเป็นทหารอยู่เมืองชลคิดว่าทหารอยู่ทางอันบ้านใหม่จัดสรรพู้นทางบ้านอันนั้นใส่บัวเงินทางบ้านอ่าลักเล็กรู้จักบ่บ้านลักเล็ก
โดย
แม่นทางนั้นแหละคิดว่าทางนั้นเพราะว่าเพิ่นเคยอ่าเข้าไปบอกอยู่หั้นนะคนนี่มันมีคนทุกข์คนยากกันจักสิแม่นคนเดียวกันหรือบ่กินข้าวกันยังมื้อนี้
กินกับแจ่ว แจ่วบักพริก
แจ่วมักพริก
โดย
ห่วย
แล้วก็ปิ้งเขียด
เออไงว่าอยู่ยังมีปิ้งเขียดนำเนื้อมีแต่แจ่วมักพริก
โดยหั้นเด้อันนั้นก็ยังอยู่พู้น
ใช่
พู้น
เออปิ้งเขียดบ่นี่
โดย
อ่าตัวอยู่ในเทิงหัวนี่ซะปิ้งเขียดน่ะ
โดย
พี่น้องเอ้ยผู้ปิ้งเขียดคือใหม่ไข่บ่คือน้อยๆหนึ่งอืมอ่ะก็บ่อะไรอย่าห่างเนาะคือมาในมื้อนี้ก็อ่าทางบ่าวลาวก็สิมาเป็นสะพานบุญให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะฝากเงินมาให้ทางน้องเพิ่นนี่สี่ร้อย <coughs> สี่ร้อยบาทเด้อพี่น้องเอ้ยพี่เล็กจากอ่าประเทศเดนมาร์กคือเฮาเว้าหั่นแหละเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจอ่าฝากมาให้น้องนี่เห็นน้องบ่สบายก็เลยว่าเออให้เอาไปซื้อยงซื้อยาเด้อเพิ่นว่า <coughs> ว่าเจ้าของแต่ว่าน้องเพิ่นเศร้าแล้วเศร้าแล้วก็เก็บเงินไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละของอยู่ของกินนั่นแหละหรือว่าซื้ออ่ามักพริกแป้งนัวแหละ <coughs> เพราะว่าอยู่กับป้าแต่ว่าอ่าป้าก็ว่าให้หากินเองหั้นนะบ่ได้ไปเสาะไปสนนำเพิ่นความอยู่ความกินก็ได้หากินให้กุ้มปากเจ้าของอ่ามีข้อดีของอันป้าก็คือแบบเวลานึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็ยัดใส่กระติบข้าวให้หยังประมาณนี้หั้นนะแต่ว่าของอยู่ของกินนี่คือหากินเองเฮ็ดกินเองแม่นบ่
โดย
อืม <coughs> หากินเองเฮ็ดกินเอง มื้อใดหากิน ปูกินปลากินกบกินเขียดหาได้ก็ได้กิน หากเวลากินข้าวกินน้ำนี่ ก็บ่ได้ไปเสาะไปสนเพิ่นติ
บ่
เพิ่นก็บ่ได้เอิ้นหาบ่ฮอดเวลากินจั่งซั้นจั่งซี้
บ่
อ๋อเพิ่นก็กินของเพิ่นเนาะ
โดย
กับครอบครอบครัวเพิ่นเนาะ
โดย
อืม <coughs> เอ้ยสมมุติมื้อนี้เด้อน้องพัดเพิ่นนี่ อ่าฆ่าไก่ซะมีแกงเป็ด มีลาบเป็ดลาบไก่ต้มไก่นั่นนี่
โดย
บ่ได้แบ่งมากินบ่จากถ้วยจากใด
บ่
ฮวะ มาสร้างว่าแท้บาดนี้ ว่าฆ่ากินเองโลดแหละกันแนวน่ะคันอยากไก่ก็ดี
บ่มีไก่
บ่มีบ่
โดย
<coughs> ไก่บ่มี คือว่าแหละอย่ามีเลย มันลำบากขนาดเจ้าของนี่ก็ยัง
โดย
<coughs> สิเอาตัวบ่รอดเลยเนาะ
โดย
ยังบ่คิดเลยพี่น้องเอ้ยสิให้ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่จักหน่อยสิเอาข้าวเอาน้ำมาใส่มาเกลือมันอีก ตอนนี้คือเอาเจ้าของนี่ให้ อยู่รอดก่อน นั่นน่ะ <coughs> เอาเป็นเงินกีบมาให้เด้อน้องพัดเด้อ
โดย
เบิดแล้วบ่เงินให้ไปซักยามื้อน่ะ
ยังอยู่
ยังจักพัน
เท่าใดล่ะ
โอ้บ่อนไว้เงินบ่อะน่ะ
เบิ่ง โดย
เออ เออมีกระเป๋าเงิน
โดย
อืมอืม
ยังเท่าใดล่ะ ยังเจ็ดสิบพัน
โอ้ได้เจ็ดสิบ
โดย
บ่อนไว้เงินก็ในกระเป๋าอีกในหมอน
อืม
เอาเวลาน้องไปข้างนอกก็เอาไปนำบ่
บ่
ปาไปในนี้
โดย
เอ้า สั่งว่าแท้บาทนี่ อืมบ่อนไว้เงินพี่น้องเอ้ย อ่ะน้องอ่ะ
โดย จ้ะ
<coughs> มือปอกมะขามบ่น่ะคือว่าดำแท้ คือ ยังมีมะขามหมากยังอยู่
โดย
สั่นเนาะคืออยากสั่น
โดย
มือคืออยากสิสั่นๆ
หิวข้าวแหน่
หิวข้าว บ่ทันได้กินข้าวบ่เดี๋ยวนี้
โดย ยังบ่ทันได้กิน
ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
เออ <coughs> หิวข้าวเนาะว่า ใส่แจ่วมักพริกน่ะอยู่ในใส่
ห่อไว้อยู่ทางนอกพู้น
โอ้ห่อบ่อีก
โดย
บ่ได้ใส่ถ้วยบ่ซะ
บ่
เออ
เอามาแต่เรือนป้า
อืมไปตำอยู่ไสมักพริกน่ะ
เขาตำไว้แล้วก็ตัก
อ๋อ
เอาใส่ถุง
อ๋อตักแบ่งเอา
โดย
ใส่ถุงมากินต่างหาก
โดย
อืมมันก็แบบลำบากใจพี่น้องเอ้ยง่ายๆซะลำบากใจได้แบบเฮาอาศัยอยู่นำเพิ่นอันนี้เฮาสิไปกินแบบว่า คืออยู่ในเรือนเฮาอยู่กับพ่อกับแม่เฮานี่บ่ได้นะน้องเนาะ
โดย
คือเวลาอยากกินข้าวแล้วสิขึ้นไปนั่งกินแบบสบายเลยนะไปหากินใส่พัดตงพัดโตกมานั่งกินแล้วก็ยกไปไว้แน่นี่บ่เคยแบบนั้นเนาะ
บ่ เคยอยู่แต่เพิ่นร้ายก็เลยบ่เฮ็ดเลย
อืม เอ้าแม่นซะบ่
โดย
เออ
แบบเพิ่นว่า
คันเฮ็ดเฮากินแบบนั้นล่ะเพิ่นว่าโลด
โดย
อืมเป็นตาลำบากใจนำเดะคันแบบน่ะแต่ก็ยอมรับได้ว่าน้องเพิ่นก็ยังอยู่แบบอยู่ได้ก็คือบ่มีทางนี่แหละเนาะ
โดย
บ่มีทางเลือกนะว่าง่ายๆซะและพวกเวลาอาบนงอาบน้ำนี่น้องไปอาบอยู่ไสนี่
อาบน้ำเพิ่นนั่นแหละในห้องน้ำ
มีอยู่บ่อั่นพวกอ่าแผบสะบอกสบู่ยาสะหอกสะหัวมีอยู่บ่มีใช้อยู่บ่
บ่ บ่มี
บ่ได้มีเป็นของเจ้าของเลยบ่
บ่
และใช้ในไสซะ
บางทีก็ได้ใช้ บางทีก็บ่ได้ใช้
อืมอาบแต่น้ำเปล่าๆ
โดย
เอ้ามาสร้างว่าแท้บาดนี้อืมคันซั้นก็เงินจำนวนนี้น้องก็ไปซื้ออันซะจักอ่าสบู่ก้อนหนึ่งบ่หรือว่าแป้งอันหนึ่งยาสีฟันอันหนึ่งอันนี้แผบถุงหนึ่งอันนี้อืมยาสระหัวสักแบบเป็นซองน่ะก็ได้ <coughs> มาไว้ใช้ของเราหั้นนะ
โดย
แบบว่ามาทำความสะอาดเจ้าของแหน่หั้นแหละมันจั่งสิบ่ให้มันดูดีแหน่หั้นนะให้มันสะอาดสะอ้างจนว่าเป็นตุ่มเป็นคันเดะ <coughs> เด้อ
โดย
ซื้อใส่ถุงยางไว้คันว่าคันว่าตะกร้าสะบอกสบู่ก็อืมเวลาพวกเวียดมาขายหั้นนะบ่มีบ่แถวนี้ที่เขาใส่รถ
มี มีอยู่
จักรมาน่ะก็ซื้อนำเขาอันสิบ่แพงดอกตะกร้าสบู่แบบว่าเป็นของเราส่วนตัวนี่หั้นนะ
โดย
บ่ต้องไปใช้นำเพิ่นจั่งใดเพิ่นสิว่าแนวนี้เวลาซักผ้าซักแพรเดะซะได้ซักอยู่บ่ได้ใส่แฟ้บใส่หยังอยู่บ่
บางเทื่อก็ได้ใช้ บางเทื่อก็บ่ได้ใช้ซ้ำ
อืมซักน้ำเปล่าๆ
โดย
เออ <coughs> นั่นแหละสิเป็นจั่งซั้นพี่น้องเอ้ยใช้ชีวิตแบบง่ายๆบางทีก็บ่ได้ซักบางทีก็บ่ได้ใส่
โดย
ขนาดอาบน้ำนี่ยังบ่ได้ชูสบู่
โดย
นั่นน่ะ <coughs> แต่ว่าเสื้อผ้าหน้าแพรนี่ของน้องนี่อยู่เทิงพู้นก็มีเนาะ
บ่
บ่มีติ
โดย บ่มี
เอ้าเสื้อผ้าใหม่ๆบ่มีเลยบ่ซะ
บ่ มีแต่ มี แค่นี้
อืมมีแต่แบบนี้
โดย
อืมมันบ่ได้มีใหม่เลยเดะนี่อยู่ในนี่น่ะเวลาเป็นบุญเป็นศีลได้ใส่แบบใดซะไปนำหมู่เจ้าเกิดว่า
บางทีก็ใส่ชุดไปแบบนี้ บางทีก็
เออ
บ่ได้ไป บ่มีเงิน
อืม ใช่บาทนี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ แนวใด สิว่าอนาถาก็แม่นนะ เว้าแบบ ตั้งบ่มีอีหยังเลยหั้นนะ เสื้อผ้าใหม่ๆ ทรงใหม่ๆนี่ บ่มี อืมเสื้อตัวนี้ยังใส่อยู่บ่นี่หรือใส่ได้อยู่บ่นี่เสื้อตัวนี้
บ่ตัวนี้บ่ได้ใส่
อ๋อได้ว่ายังใส่อยู่คือว่า ขะจนมันหดเขาเลย ไฟไหม้นำบ่น่ะ
บางทีก็เสื้อตัวนี้ก็ ยังใส่อยู่ตัวนี้
อ๋อใส่ไปหามะขามบ่
บางทีก็ใส่หามาคามใส่เลาะ
ใส่ล้ออีกเสื้อแบบนี้ก็ดี
ลิ้นบางทีโดย
โอ้ ตาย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  อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคเดี๋ยว อ่าบาลาสิเบิ่งเสื้อผ้ามาให้ก็เพราะว่า มันสิมีบ่เสื้อผ้ารุ่นน้องเพิ่นนี่เนาะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาอยู่มื้อน่ะ บ่มีบ่ อ้าว แล้วกันบ่มีซับ พอมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ในแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละเพิ่นให้บ่าวลาวไปเอามื้อน่ะประมาณ หกเจ็ด กล่องพุ่นแหละ มันบ่มีรุ่นน้องพัดจักกล่องเลย มีแต่เด็กน้อย แล้วก็รุ่นใหญ่ รุ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าซั่น เบิดเลยบ่ได้บาทนี่ อืม ผ้าห่มต้มกลางตุ้มกลางคืนได้ซะ
นี่ผ้าห่ม
พื้นนี่บ่ตุ้มกลางคืนน่ะ
โดย
เปิดเถอะ บ่จักเพื่องบ่จัก กะมะขาม ม่วนเข้ากันเลยซ้ำสิอุ่นบาดนี้เนาะ
โดย
ที่นอนน้องก็มีเพื่องอยู่พื้นเพื่อมาใส่พอให้มันแบบ บ่ให้มันเจ็บตนเจ็บโตให้มันนุ่มมานะพี่น้องประมาณนี้
โดย
อืม ผ้าใบตองน่ะคือสิแม่นใบใบสาดเนาะใบตองสาด อ่าที่แอมทางนี้ก็เป็นสาดขาดแหละครับผ้ายางก็ขาด <coughs> ตัวหลังคานี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่านะ หลายอันหลายอย่างชีวิตอันนี้สิแหละต้นทุนชีวิตของคนเฮา มันบ่คือกันพี่น้องเอ้ยบ่มีไผอยากเกิดมาใน อ่า เจอสภาพแบบนี้ว่าซั่นซะ คนเฮาเกิดมามันก็อยากมีเพียบพร้อมทุกอย่างพ่อแม่ ชีวิตการเป็นอยู่ที่ดี ความอบอุ่น รอบข้างนะแบบนี้ แต่ตัวน้องว่าอ่ามาเจอชะตากรรมแบบนี้ สู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดย
เปิดเพลงเสียงดังทบาทนี่เข้าคลิปบ่าวลาวเบิดละบาดนี้ <coughs> อ่าก็สิได้จบคลิปบาดนี้ให้น้องขอบบุญขอบคุณทั้งอ่า พี่เล็ก หรือว่าแม่เล็กก็ได้ว่าแม่เล็กโลด แม่เล็กคนไทยทางเดนมาร์กอาโนเมอร์ขึ้น
โดย
ขอบคุณแม่เล็ก
ขอบคุณแม่เล็ก
ที่ฝากเงินมาให้ลูก
ที่ฝากเงินมาให้ลูก
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ไปซื้อยา
ไปซื้อยา
อาให้แม่เล็กอยู่ดีมีแห้ง
อาให้อาเล็กอยู่ดีมีแรง
ว่าไปบัดนี้ เว้าได้บ่ ต่อไปว่าแนวใด อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
ให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เล็ก
ให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เล็ก
อ่าอ้าวสาธุ
โดยครับ
โดยโดยอ้าวอ้าวสำบายดีน้องพัดสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดยอ่าสำบายดีพี่น้องเอ้ย
เอาเพื่อนลังนี่
<coughs> ก็สิได้จบคลิปพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เอออันนี้บ่ติบข้าวเพิ่นให้ใส่ข้าวมาน่ะ
โดย
นี่เด้พี่น้องเอ้ย น้องสิกินข้าวอะไรปานนี้ เออก็ลองลำโพงเนาะ
ซื้อลำโพงมาใหม่
ก็ลองตู้บ่หรือจังใด <coughs> ฮะ <coughs> โอ้กินปีใหม่บ่ กินเดือนสามบ่
บุญเดือนสาม บุญเดือนสาม
<coughs> กินบุญเดือนสามบ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> เขา ปิ้งเขียดกับไหม พังว่าวแล้วก็ ชีวิตน้องนี่ก็น่าเห็นอกเห็นใจน่าสงสารนะ เนาะตามที่น้องเล่า ให้ฟังหั้นนะ บ่อนอยู่บ่อนเซาผ้าห่มผ้าห้องก็คืออย่างที่เห็นนั่นแหละ เสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่มีเลย โตใหม่ๆก็ดีเนาะ อ่ะตามมาเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุญขอบคุณเด้อทางพี่เล็กเนาะให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง เนาะให้ร่ำให้รวยขึ้นก็ถ้าเกิดผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็เฮาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำบายดีสำบายดี